สวัสดีครับทุกท่านนี่คือการรบที่โหดร้ายและดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามรัสเซียยูเครน การต่อสู้เพื่อแย่งชิงจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และบทเรียนที่ว่าราคาของอิสรภาพนั้นสูงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกขั้นตอนการต่อสู้ เมื่อกองทัพรัสเซียได้ใช้ค้อนอันทรงพลัง เข้าถล่มที่มั่นของยูเครน จนทหารยูเครนต้องพ่ายแพ้ไปในศึกยกแรก ก่อนที่ยูเครนจะกลับมาเอาคืน ด้วยการส่ง M2 แบตเตอรี่และฝูงโดรนสังหาร เพื่อทวงคืนทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้ว นี่คือเรื่องราวความพ่ายแพ้ และการแก้แค้นในสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป แอดมินต้องบอกว่าสารคดีสั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ้างอิงมาจากเค้าโครงเรื่องจริง แต่ว่าก็มีการเสริมแต่งบางเรื่องเข้ามา เพื่อให้ทุกๆท่านได้เข้าใจรูปแบบการสู้รบในยูเครนได้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด และเป็นการย้ำเตือนว่าอิสรภาพนั้นมันเป็นสิ่งของที่ราคาแพงที่สุดสำหรับมนุษย์เลยครับ การโจมตีเริ่มต้นอย่างไม่ปราณี รัสเซียได้เปิดฉากด้วยหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในคลังแสงของพวกเขา มันคือระบบจรวดไหลลำกล้องเทอร์โมบาริกทอส 1A ขีปนาวุธที่กินออกซิเจน และสร้างแรงดันมหาศาล ทุกชีวิตในรัศมีระเบิดจะถูกเผาผลาญจนกลายเป็นนรก หลังจากการระดมยิงอย่างหนักหน่วง หน่วยจู่โจมของรัสเซียก็พุ่งเข้าใส่แนวตั้งรับของยูเครนในทันที พวกเขาใช้รถจักรยานยนต์และยานเกราะลำเลียงพล บุกทะลวงแนวป้องกันที่อ่อนแอลงอย่างรวดเร็วของยูเครน เป้าหมายเดียวก็คือการกวาดล้างทุกชีวิตในแนวสนามเพลาะให้สิ้นซาก การบุกครั้งนี้ทหารจู่โจมรัสเซียยังได้รับการสนับสนุนจากปืนครกที่คอยยิงจากด้านหลังอีกด้วย ความก้าวหน้าในการบุกของรัสเซียนั้นรวดเร็วมาก ทหารยูเครนเริ่มล่าถอย นอกจากนี้รัสเซียยังได้ส่งหน่วยสไนเปอร์นำกำลังมาดักซุ่มการถอนตัวของทหารยูเครน ด้านผู้ควบคุมโดรนของรัสเซียพบเห็นทหารยูเครนที่กำลังล่าถอย พวกเขาได้ส่งพิกัดให้กับหน่วยสไนเปอร์ และรัสเซียก็สามารถจัดการกับทหารยูเครนได้ไม่น้อย มันเป็นสงครามที่โหดร้ายและเย็นชา หน่วยจู่โจมของรัสเซียได้กวาดล้างสนามเพลาะของยูเครนได้เกือบทั้งหมด โดยไม่พบการต่อต้านจากยูเครนมากนัก อันเป็นผลมาจากการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ และระบบจรวดทอส 1A ซึ่งทำให้ยูเครนสูญเสียอย่างหนักในช่วงต้น ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของยูเครน เมื่อพวกเขารู้แน่ชัดว่าน่าจะสูญเสียฐานที่มั่นไปอย่างแน่นอน พวกเขาจึงได้ส่งยานเกราะแบบ M113 เข้ามารับผู้บาดเจ็บชุดสุดท้ายที่พยายามจะถอนตัว แต่ฝ่ายของรัสเซียก็รออยู่แล้ว ทีมโดรนสอดแนมได้ส่งพิกัดให้กับหน่วยต่อต้านรถถังเข้าโจมตีในทันที ในจุดนี้รัสเซียต้องใช้จรวด RPG 3 ลูก และขีปนาวุธต่อต้านรถถังอีก1ลูก ถึงจะสามารถทำลายยานเกราะคันนี้ลงได้ มีภาพที่น่าสะเทือนใจก็คือทหารยูเครนสู้จนหยดสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะถูกทำลายลงในที่สุด การรบในครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของรัสเซีย หลังจากที่พวกเขาสามารถยึดแนวตั้งรับของยูเครนได้ ก็เร่งปรับปรุงสนามเพลาะให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ส่วนกองบัญชาการของรัสเซียมีคำสั่งให้ลากยานเกราะ M113 เพื่อกลับไปเป็นถ้วยรางวัลของพวกเขา เมื่อถึงช่วงเวลาพลบค่ำทหารรัสเซียก็เสร็จสิ้นการสร้างฐานที่มั่น พวกเขานั่งคุยกันเรื่องทั่วไปและความคิดถึงบ้าน แต่ในความเงียบงันที่แนวหน้า วันพรุ่งนี้อาจไม่มาถึง สงครามก็เป็นแบบนี้ สู้กันวันต่อวัน ส่วนทางฝั่งของยูเครนพวกเขาไม่ได้ยอมแพ้ กองบัญชาการของยูเครนใช้เวลากว่า 2 สัปดาห์สำหรับการวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต และเริ่มการตอบโต้กลับด้วยยุทธวิธีที่เปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มปฏิบัติการด้วยการส่งโดรน FPV เข้าสกัดกั้นทหารรัสเซียที่กำลังเดินทางมาเสริมกำลัง ภาพที่น่ากลัวก็คือทหารเหล่านี้ต้องวิ่งหนีโดรนที่บินเร็วกว่าพวกเขามาก สำหรับหลายคนนี่คือจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทหารรัสเซีย3นายเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับอาวุธหนักและเสบียง แต่ว่าพวกเขาก็โชคร้ายถูกโดรน FPV ของยูเครนโจมตี แม้ว่าพวกเขาจะพยายามเดินทางไปยังแนวหน้า ด้วยอาศัยป่าข้างทางเป็นที่กำบัง แต่ในท้ายที่สุดก็ถูกทั้งปืนครกและโดรนของยูเครนโจมตีลงได้ สงครามมันก็โหดร้ายแบบนี้ ไม่มีคำว่าปราณีสำหรับผู้รุกราน ชาวยูเครนมองทหารรัสเซียว่าพวกเขามาเพื่อฆ่า ดังนั้นจึงต้องถูกกำจัด ในขณะเดียวกันหลังจากที่ใช้โดรนลาดตระเวน และการโจมตีด้วยโดรนหยุดลง ปืนใหญ่สนามอัตราจรของยูเครนก็เข้าร่วมการต่อสู้ พวกเขาโจมตีสนามเพลาะของรัสเซียอย่างเป็นระบบ และเตรียมพร้อมสำหรับการบุกจู่โจมยึดฐานที่มั่นคืน จากนั้นแบตเตอรี่ก็เข้าสู่สมรภูมิ รถรบทหารราบสัญลักษณ์ของพันธมิตรตะวันตกพร้อมบุกเต็มที่ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขารู้ดีว่าการเปิดฉากโจมตีด้วยปืนใหญ่จากทางฝั่งของยูเครน มันเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้น พวกเขาได้ส่งโดรนลาดตระเวนขึ้นบินทันที และแล้วทีมโดรนของรัสเซียก็มองเห็นยานเกราะแบตเตอรี่ของยูเครน หน่วยต่อต้านรถถังของรัสเซีย รีบโหลดอาวุธต่อต้านรถถังขึ้นหลังรถกระบะ เคลื่อนย้ายไปยังจุดซุ่มยิง เพื่อรอจังหวะหวังจะทำลายแบตเตอรี่ อย่างไรก็ตามรถรบทหารราบคันนี้ก็สามารถรอดพ้นจากการโจมตีมาได้อย่างเหลือเชื่อ แบตเตอรี่หลุดเข้ามาถึงแนวตั้งรับของรัสเซีย ปืนใหญ่ขนาด 25 มิลลิเมตรของมันระเบิดกระสุนเข้าใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เปิดทางให้หน่วยจู่โจมของยูเครนกระโดดลงสนามเพลาะในทันที สงครามกลางสนามเพลาะกลับมาอีกครั้ง ทหารยูเครนบุกหนัก แต่รัสเซียไม่ยอมแพ้ พวกเขาส่งไพ่ใบสุดท้ายเพื่อพลิกเกม มีทั้งหน่วยสไนเปอร์ โดรน FPV และรถถังเพื่อกู้สถานการณ์ หน่วยสไนเปอร์ของรัสเซียถูกส่งเข้าประจำตำแหน่ง เพื่อขัดขวางการบุกของยูเครน พวกเขาทำงานอย่างมืออาชีพ เพื่อกำจัดหน่วยจู่โจมของยูเครนให้ได้ หลังจากยิงออกไปแล้ว พวกเขาก็เคลื่อนย้ายตำแหน่ง หลังจากหน่วยจู่โจมของยูเครนถูกโจมตี พวกเขาจึงตอบโต้ด้วยหน่วยปืนครก เพื่อขับไล่สไนเปอร์ของรัสเซีย แม้ว่าลูกระเบิดจะตกห่างจากสไนเปอร์ชาวรัสเซียไปไม่มาก แต่พวกเขาก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ อย่างไรก็ตามทหารยูเครนก็ยังคงสู้ต่อไป แม้จะถูกสไนเปอร์และโดรนแบบ FPV ของรัสเซีย โจมตีเพื่อขัดขวางการรุกก็ตาม ทหารยูเครนหลายนายได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังสู้ต่อและสามารถเคลียร์สนามเพลาะได้เกือบทั้งหมด ทางฝั่งของรัสเซียเมื่อรู้ตัวว่าพวกเขาจะแพ้ จึงส่งรถถังจำนวน2คัน เข้ามากู้สถานการณ์ แต่โดรน FPV ของยูเครนก็รออยู่แล้ว แม้ว่าโดรนลำแรกจะพลาดเป้า แต่โดรนลำที่2ก็พุ่งเข้าชนจุดที่บรรทุกกระสุนอย่างจัง ภัยคุกคามถูกทำลาย รถถัง2คันกลายเป็นเศษเหล็ก และที่มั่นของรัสเซียก็เริ่มพังทลายลง ทหารรัสเซียที่เหลือพยายามหนีอย่างสิ้นหวัง พวกเขาคิดว่าการวิ่งหนีในที่โล่งจะรอด แต่พวกเขาคิดผิด ในสงครามสมัยใหม่ ที่โล่งมันก็คือลานประหารชีวิตดีๆนี่เอง ฝูงโดรนของยูเครนไล่ล่าทีละคน ไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ในซากอาคาร หรือกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์ ก็ไม่สามารถหนีรอดจากสายตาที่เย็นชาของโดรนไปได้ การต่อสู้ในครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของยูเครน ยานเกราะและรถรบทหารราบของยูเครนหลายคันนำกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่ พร้อมทั้งเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากแนวรบ แต่ราคาที่ยูเครนจะต้องจ่ายสำหรับฐานที่มั่นแห่งนี้ ชีวิตที่ต้องแลกไป ชีวิตของคนเราถูกพรากจากเส้นทางของตัวเอง ทุกอย่างพังทลายเพราะสงครามชาวยูเครนหลายแสนคนเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องดินแดนของตนเองจากการรุกรานของรัสเซีย แต่ละคนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เขียนด้วยเลือด ซึ่งมันก็วนเวียนเป็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ แอดมินขอให้สารคดีสั้นเรื่องนี้ ซึ่งสร้างจากโครงเหตุการณ์จริง เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นถึงราคาที่ประชาชนชาวยูเครนต้องจ่าย เพื่อยืนหยัดต่อต้านการรุกรานจากรัสเซีย นี่คือเรื่องราวของผู้คนที่ไม่ยอมแพ้ของทหารที่สู้เพื่อบ้านเกิด ของชาติที่ไม่ยอมก้มหัวต่อความกลัว ชาวยูเครนยังคงสู้ต่อไป แม้จะต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตา เพราะพวกเขารู้ดีว่าอิสรภาพนั้นมีราคาสูงกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และในท้ายที่สุดนี้แอดมินก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเขาจะสามารถรักษาชาติของตนเอาไว้ได้ อย่างที่ชาวยูเครนทุกคนตั้งใจและเชื่อมั่นมาตลอดครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ในยูเครนนะครับคุณผู้ชม มันไม่เคยมีอะไรจบลงจริงๆสักที การต่อสู้นั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวในลักษณะนี้แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ